ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีว่าพี่อะเห็นโฆษณามาพี่อยากได้สมาร์ทโฟนที่มันแบบพกพาง่ายๆพกพาสะดวกสะดวกอ่ะพอแล้วพี่ไม่อยากใช้ไมโครซี่และของออนไลน์พี่อยากได้โทรศัพท์ที่มันตั้งได้มันทำได้ไหม
ค่ะ อ๋อ เอ่อดูจากลักษณะแล้วคุณพี่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ใช่ไหมคะค่ะงั้นตอนนี้นะคะหนูก็ขอแนะนำตัว Galaxy Z Flip สี่ เลยค่ะที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสมาร์ทโฟนที่พับได้ค่ะพกพาสะดวกเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
อือหือ
ดูนะคะนี่
นี่แหละสวยมากเหมือนในโฆษณาเลย
เล็กกระทัดรัดมากเลยใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าคุณพี่บอกว่าเน้นใช้เอ่อเรื่องของการไลฟ์สดด้วยนะคะตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Flex Mode ค่ะคุณพี่ลองเข้ากล้องนะคะเห็นไหมคะว่าหน้าจอด้านบนนะคะก็คือสามารถที่จะใช้แทนขาตั้งกล้องได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราวาง
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
เราวางเอ่อตัว โทรศัพท์ไว้กับพื้นนะคะหรือว่าโต๊ะตรงไหนก็ได้คุณพี่ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้แบบง่ายดายเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องง้อขาตั้งกล้องหรือว่าไม้เซลฟี่เลยค่ะคุณพี่ขา
ภาพสวยด้วย
นอก ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีในโหมดของ Quick Shot นะคะก็คือการถ่ายเซลฟี่นะคะผ่านกล้องหลัง
ฮะ
ก็คือมันดีตรงที่ว่าคุณพี่จะเซลฟี่ได้แบบภาพแบบคมชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
อ๋อ ฮะ ทำยังไงคุณน้อง
ก็วิธีนะคะคุณพี่เห็นปุ่มด้านบนไหมคะที่เป็นปุ่ม power ค่ะกด
เห็นครับ
double click ค่ะ อ่ามันก็จะเข้าโหมดกล้องนะคะก็เลือกเลนส์นะคะแล้วเราก็กดถ่ายที่ปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ หนึ่งสองปึ๊บอ่าเราคลิกกลับเข้ามาดู
ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็ได้ภาพเซลฟี่แบบสวยแล้วก็คมชัดเลยค่ะค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะตอบโจทย์กับคุณพี่อย่างแน่นอนถ้าคุณพี่เป็นสายแฟชั่นนะคะตัวนี้เขามี
โอ้โหภาพสวยมาก อ๋อ ฮะ
gadget ให้เล่นแล้วก็ gadget เสริมเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูทางด้านนู้นเลยนะคะคุณพี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตัว Galaxy Z Flip สี่ ของเรานะคะเขาก็มี gadget เสริมค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาย strap นะคะแบบ หิ้วแบบนี้นะ คล้องแบบนี้นะคะแล้วก็คุณพี่สามารถห้อยกับตัว
โอเคค่ะ
Galaxy Z Flip ของเราได้นะคะหรือว่าจะเป็นเคสต่างๆนะคะก็มีให้เลือกเยอะมากมายเลยค่ะลายก็คือสวยนะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายแฟชั่นแบบคุณพี่เลยค่ะ
โอเคสวยสีชมพู
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีวางจำหน่ายนะคะทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะคุณพี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสีกราไฟต์นะคะสี pink gold นะคะแล้วก็สีใหม่นะคะก็เป็นสี blue นะคะแล้วก็มีสี Polar Purple ด้วยค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่ได้ดูสีมาหรือยังคะ
อือหือ พี่เห็น pink gold มาสวยมากเหมาะกับชุดพี่เลย pink gold เนี่ย
โอเคค่ะงั้นวันนี้คุณพี่สนใจรับตัว Galaxy Z Flip สี่ไปไหมคะ
สนใจมากมาเพื่อที่จะเอาตัวนี้เลยแหละมี Promotion ตัวไหนบ้างคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของ Promotion กันต่อภายในร้านดีกว่าค่ะค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ได้ดูคลิปไปเมื่อต้นคลิปนะคะแล้วสนใจตัว Galaxy Z Flip สี่ ของเรานะคะตอนนี้ทาง True Sphere ของเรานะคะก็มี Promotion นะคะหากคุณนำเครื่องเก่ามาแลกเป็นรุ่นที่ร่วมรายการหรือเป็น iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะก็จะได้รับ on top นะคะส่วนลดเพิ่มเติมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทยังไม่รวมราคาเครื่องเก่านั่นเองค่ะนอกเหนือไปจากนั้นนะคะหากคุณซื้อติดแพ็กเกจนะคะกับทาง True ของเรานะคะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต Unlimit นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะสัญญาณหนึ่งปีค่ะก็จะได้ลดค่าเครื่องอีก เจ็ดพัน บาทเองค่ะหากท่านใดสนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่ True Sphere นะคะ Iconsiam ชั้นสี่ค่ะสำหรับวันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ